สบายดี บรรยากาศยามมื้อแลงบ่ายๆทางนั้นจกทานเลยเด้อพี่น้องพุ่นให้ได้ทานเอาขึ้นมา ทานกับใหม่บ่หมดซ้ำเด้อยังใหม่บ่หมดพุ่นคนดำๆโอ้บ่ใหม่ลายดีเนาะสบายเบิ่งคน
เงินเตาเปียก
เออเตาเปียกลงพูเป็นโคนเป็นโคนออกมาสองไอ้น้องเพิ่นโหทะเบิ่นอยู่ในเตาพุ่นอืมอ้าตัวยังบ่ใหม่เลยโกนบักใหญ่บักใหญ่นี่นะอืมอืมอืม
เอาโก้ย
นัก นักบ่ยอใหม่ในนักบ่
ธรรมดาสบายดีพี่น้องเอาโก้ย
<laughs> เอ้ยเนาะว่าสิใหม่หมดไปบ่เบิดซ้ำ
โอ้ยพื้นเตาเปียก
เอ้ยโอ้เอาละโกโก้ข่อยล่มได้อย่าวนข่อยได้ มาเบิ่งของกินแม่หมอนหิวข้าวหิวข้าวแล้วก็มาเฮ็ดข้าวปุ้นกินเด้อพี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำงัวนี่เฟอของเท่าน้อยเพิ่นลวกเส้นข้าวปุ้นมันย่างสำนี่ก็เลยเฮ็ดกินนี่ก็ลวกเส้นเฟอให้เพิ่นมามากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันนี่แบ่งให้เขาหอมมันหลายโพดคุณแม่ก็กินไม่หมดหรอกแบ่งให้เขาหอมแม่หมอนบ่ได้ใส่น้ำหลายได้ใส่น้ำพอจุจิบ่ได้เอาน้ำหลายเอาน้ำพอจุจิ
ยังไหมพอจูจี
แบ่งให้ลูกให้หลานกินเขาหอมกินน้ำน้ำนี่แล้วเขาบ่ได้เฮ็ดหลายว่าน้ำซุปนี่นะกินกับลูกกับหลาน <laughs>
จะได้ของของ
ตัวนี้ของของหอมอันนี้ของเจ้า
เอาคือเป็นมีตอนตักตอนใช้นะ
ของเจ้าเส้นเผือตอนนี้ได้เต็มอยู่นี่มีแต่ตอนนี่
เอาให้อีกใส่ตักเถอะให้เขา
โอ้ สำคัญแล้ว
ทำกันบ่มีนับอีก
อืมตอน <laughs> นั้นปันสำคัญแล้วได้กินคือกันก็ได้กินลื่นลูกลื่นหลานดอกจ้ายก็ได้เอาลงข้างล่างอันไหนอืม
สวัสดีจ้า
มานั่งไก่แม่เนี่ย
อืมของไผ
ของลุงน้อยของพ่อน้อยเจ้าเอ้ากินก่อน มาน้ำร่างกินน้ำร่างมาก้อนกินก้อน <laughs> อืมไปมาก้อนซี่ก้อนมาน้ำร่างซี่น้ำร่างซื้อหำเข้าเสียเงินไล่ <laughs> มามามาแซ่บแซ่บ หิวข้าว กินข้าวกับมาหน้าน้อยแต่เช้าพูแกงป่า เอาได้
โกโก้
ข้างหือได้
เบิ่งนะ มาแต่เฮิงเลยคือหัวตาเห็นอยู่แต่ผลหัวกะข้างซะเลยเออเสาแอบ่กะข้างใส่ข้าวหอม
เอา บ่
<laughs> นึกว่าข้างใส่ข้าวหอมซะดอก
ข้างใส่นางแอบแล้วขู่อาขาดอีก
นี่ก็บ่เห็นนะหรอกว่าเออ
ใส่แอมาตักน้ำเห็นแต่ข้างใส่เลยนะ
ว้าว สดสดต้มเอง
มันไข่เด้อไม่กินก็ไม่กินเถอะเด้อ มันไข่ยังเย็นมันบ่แซ่บ
มันไข่ก็ดีดีแม่มันจังได้หลายอยู่ มันไข่ปะนะ ไข่คนละแนวตีมันยืนกันที่บ่
มันสิบ่มีน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แซ่บบ่หอม
แซ่บ
แป๊บนึง
นอนเสือบไปน้อยหนึ่ง
เออเฉพาะเขาเอิ้นจะบ่ได้ยิน
เมื่อย นุ่มถือกัดกับพี่รีบบอก
ว้าวสุดยอด จะมีวัตถุดิบต้มขายได้เลย ลาทะ สีมือมาให้ว่าวเลย
ชื่นใจ
ธรรมดามันต้องด้านน้ำมะพร้าวจานแก้ว
เดี๋ยวเอาไม้ทูมาให้ฉันนั่น
ไม่ถูก เดี๋ยวหนูเอาเองแม่
เอาเองลูก
เบิ่งเอาให้มาอยู่เตาก่อนจักบาท เอื้อกเอื้อกแล้วได้เปิดเขาจิบกินผัดใจเอื้อกเอื้อกแล้วได้
อาบน้ำเถื่อละครั้งครึ่งทาง
หึ
เมื่อ
เครื่องทั้งบ่
อ่ะ บ่ครึ่งเท่านะข้างหนึ่งค่ะ
ว่าได้กะเอาเห็ดได้บัญชีจุนเดียงกันสะ
หาบไรก็ไม่ได้หาบบ่ได้ได้หาบนะ
นี่
เราล่มไหม
มันซ้ำแห้งแล้วเหรอ
อืม
เท่าเลย
ลูกเขาบ่มาหาบเนาะ
หาเบื้องละครึ่งทาง
ไผก่อข้าวหอม
ว่าลูกเขาบ่มาหาบ
ลูกข้านอนโอ้ยข้าเวียกอยู่เด้บอกเราก็ได้ว่าไป เขาก็มี
ลูกก็มาหาบักขี้เลื่อยไปเผาทาน
เออเวียกไผเวียกมัน
ลูกก็ เห็นเพิ่นมานี่แล้วเพิ่นมาหาบักขี้เลื่อยไปไปสมทาน
นะ
อืม
มาเอาเรื่อยอยู่ได้มันอยู่เอา เสือ
เด็กเสิร์ฟ <laughs> พ่อข้อยเป็นเด็กเสิร์ฟเด้
อืม
ไอ้บ่เบิด หยกไป แม่ เอามันยกไปเดียว
แม่ก็มันน่ะ
มันกินยากินชายกไรเถื่อนแล้ววะ
มาจิบมาจับคือกัน หยกมาแล้วโอ้ยงานได้จะมานั่งกินเนี่ย
ฮะเออกำลัง
มันจืดมันน้อย
งานได้จะเห็นคุณรอเนี่ย
ยามนี่แหละ
<laughs>
ต่อบางได้บางยอดทานเอื้อเอื้อ ข้าวหอม กินไม่รอเพียวเลย
เห็นบ่าวน้อยมาแล้วก็ เย้บ่าวน้อยมาแล้ว เอฟ ซี เพิ่น <laughs> คลิปเมื่อเช้า
ข่อยก็มี เอฟ ซี อีกบ่
เย้เห็นบ่าวน้อยแล้วบ่าวน้อยมาแล้ว
คนคือข่อยนี่ได้มี เอฟ ซี นำ
ก็มีได้เจ้า เอฟ ซี เจ้าก็มีเด้อ
เอออย่างนั้นบ่
อืม นางแน่เห็นหน้าแย่งแน่เนาะลูกหลาน
โอ้ขอบใจเด้อพี่น้องมี เอฟ ซี นั่นเลย มานามากินนี่น้ำลุงไหม
อย่าเอ้ยมากิน
มานา
เพิ่นบ่ชอบอันนี้ดอก
เอาก็เออ บ่ได้เหลือ
เพิ่นเพิ่นทำเพิ่นทำเพิ่นจะเห็น
บ่ มาแล้ว
บ่เห็นได้จัง
เห็น ยอมมา สบายดีพี่น้อง ขวดทานพี่น้องกัน ปาดแม่คือน้ำน้อยอีแท้อัน ครับเสียนทิศกระบนล่ะ
อืมอืม
ขวดทานพี่น้องเอ้ยกินเลยเนี่ยเอ้า บ่เห็นนางหอมแล้วป่ะเนี่ย
มาเห็นกระซัง
เห็นอยู่
เห็นสำนันแหละ
เอาครึ่งหนึ่งก็บ่ อือหือ อือหือ แม่แม่ซีมหรือเปล่า
เป็นอะไร
น้ำมันนะ <laughs>
อ้าวกระซังน้ำกันเลย อืม
มีแต่สิ่งพี่น้องเอ้ย
เนี่ยจำอืม
เออเอา
อืมอย่ามาเออ
อื
อืม
นั่นมึงเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าใส่บ่วงกลางเหมือนกันลองเบิ่ง ลองเกม <laughs> แม่ซีมของเขาเด้อ
ก็หน้ามันเดียวกัน
แม่นติ
ว้าเขาก็หน้ามันเดียวหมอเดียวกันนั่นแหละเป็นไร
โอ้เจ้าบ่บอกเฮากระสันเฮาสิไปปรุงเอาเอง
อันเด็ก เฮ้ย
แซ่บอยู่แต่มันเจ้มจนเกิน
คอยบ่ คอยบ่ได้เห็ดหวาน
โอ้เฮามักหวาน
อืมคอยเห็ดซ้ำนี่ เจ้าไป
เอ้ยมี
กินน้ำตาลหลาย
อืมหวานเฉยแห่งปกติ คนมักหวานอยู่เตากวาดตาล เอ้าเข้ามาโลด อยู่เตาหันขวดทานอยู่ ในห้องเป็นอย่าง
มึงย่างเข้ามาบ่เป็นบ่มึงต้องเอิ้น
อืม เดี๋ยวเอามา เอามาหาโลด ในมือถือ
เขาเฮ็ดเวียกอยู่
อืม แซ่บเลย เบิ้ลเบิ้ลน้ำมันนะ
แล้ว หมดเท่านี้แล้ว
กินแล้ว
ไม่ได้เฮ็ดน้ำลาย เฮ็ดพอดีน้ำจุจินะ
อืมเป็นพอมานานกินเนี่ยเนาะมันก็เลยยังก็
อืม
มันเป็นยังก็
ตะกี้มันก็ไม่น้ำ เจ้านานมากินมันก็ยึงเสร็จ
เอาอันนี้บ่มันไข่นะ
เออ
ก็เดียวมาได้ไข่ <laughs> แม่นเนาะ
เห็นมันก็ยึงเหรอ
อืม อืม อืมน้ำกินบ่ได้มาบ่แม่
เอามาเหรอไปเฮ็ดมาให้แม่กินได้ไปเอาใส่น้ำก้อนเด้อ
อันนี้
บ่อำก้อนใส่จอกเอาน้ำใส่
อืม เดี๋ยวจะสิกินเลย
เผ็ดเลยเดี๋ยวนี้หูดับแล้วเนี่ย
จะกั้นบักพริกบ่
กันพริกมัดสามหน่วย
กั้นที่ไหน
เอาน้ำออกมาแต่สองฟิตมันผัดยังบ่ทันได้หาทาย
สิบสองนาทีแล้ว
อืมได้มัน ไปเลย เห็นบ่จองง่วงแม่นะ เออจองแล้วแหละอันก้อนใส่แล้วเย็นน้ำใส่
เอา ตัวบอกเอามามี
กินของห้อนละห้อนอุ้ยขนาดเลย
นี่ก็ประกันบอกพี่กัน
อ่าโอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาเด้อ
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
บาย
ยังกล้องไปเด้อ
กดออกเลย